ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปช็อปตามใจคนดู ย่านที่เขาเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งแบบเวอร์เวอร์เป็นแบบแบรนด์เนมทั้งทั้งทั้งหมด เฮ้ยทุกคนคือมันเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งจริงเว้ยคือคือเราไปอยู่ไหนมา ตอนนี้นะคะ ปัญหาหลักคือเราจะเอาใบไหนดี เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวจะถามคนว่าให้ซื้อสองใบไปเลยไหมหรือยังไงเชี่ยกูคิดถูกคิดผิดเนี่ยคนจะแกล้งกูปะตายห่าตอนนี้คะแนนเท่ากัน หมดไปแสนสามล้านแรกรูบี้อยากได้รองเท้า มันถามว่าคู่นี้สวยไหม สวดมนต์ยังจิ้มเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปฮอลลีวูดไซน์ที่เขาต้องไปถ่ายรูปกัน
ถอยไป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 อีกถอยไปอีก
เฮ้ยแป๊บนึง มึงอย่าเล่น
ถอยไปอีก
กูกลัว
ถอยไปอีกมาดิ
เฮ้ยเธออยากกางเกงในโป๊แป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ นี่เชื่อใคร แล้วทำไมเสื้อหมามาอยู่ในกระเป๋าเธออย่างดิบดีเลยอะ
ก็ดิ
ฮะ ดูดิพับอย่างดิบดีเลยเนี่ยแล้วดูไว้ในกระเป๋าคนด้วยโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปช็อปตามใจคนดู ไหวหรอจริง เงินก็จะไม่เหลือแล้วนะจะมาช็อปตามใจคนดูอะไรอีกไม่ใช่เรื่องแล้วนะอ๋อแล้วก็สำหรับลุควันนี้นะคะ แก้มเนี่ยก็ได้มีการทำรีวรีวใน Instagram ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันสำหรับคนที่อยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงบ้างนะคะ เป็นแบบว่า mini how to สั้นๆ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ไปดู นี่นะคะ เอาผ้าไปซักนะคะ อยากจะรู้ด้วยว่าที่นี่เขาซักกันยังไงเนาะผ้าเนี่ย อันนี้เป็นเสบียงของเราเหมือนเดิมนะคะ เสบียงเตรียมไปกินข้าว จะบอกว่าลิฟต์ที่นี่คือเวอร์มากเลยนะ ที่คนเห็นนะ คือชั้นมันเกินไปอ่ะ
อันนี้มาบอกว่าให้เราไปลิฟต์ตรงไหน
มันบอกตำแหน่งเราด้วยเนาะ ไม่ต้องหาลิฟต์เลยเนาะ
ให้หันไปด้านซ้าย
เออ ดีจริงๆ อยากจะมีไว้ที่บ้านไหม
มีไว้ทำ
<laughs> ไม่พูดให้มันเวอร์ไปหน่อยหรอ
ไม่มีลิฟต์เพราะว่าหมาขึ้นไม่ได้
หมาขาสั่น มันเป็นออทิสติก เอาจบกันที่เดิมอีกอะว่าเธอเราเป็นอะไรกับป้าออดวะ
อะไร ปลาอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง
เออ วันนี้นะแก้มตั้งใจมากินขนมจีนเลย เพราะว่าเมื่อวานไม่มีไม่มีขนมจีนให้เรารับประทิน
ให้เรารับประทิน
วันนี้แผนของเรานะคะ ก็จะมีช็อปตามใจคนดูเลย เพราะวันนี้เราอยากจะไปย่านที่เขาเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งแบบเวอร์เวอร์เป็นแบบแบรนด์เนมทั้งทั้งทั้งหมด แต่ว่าถ้าถ้าช็อปตอนนี้คนไทยคืองงเลยนะ เวลาตีสามใครจะตื่นมาบดเราวะ โอ้ยขนมจีนน้ำยาปูทุกคนดูดิสวรรค์ชั้นดาวดึงมาก แล้วหมูสามชั้นเอามึงเอาพะโล้อีกแล้วเหรอจะเป็นอะไรกับพะโล้ปะวะมาอีกแล้วเหรออันเนี้ยฮะโหนี่ค่ะทุกคนขนมจีนน้ำยาปูเธอดูนี่ดิดูดิเข้มความเข้มข้นดูดิทำใจยังไงไหวอ่ะเดี๋ยวนะ
นี่ใส่ ใส่ชุดอะไรมากิน
ทำไมอ่ะเซ็กซี่
เปิดนมขนาดนี้
อะไรเอานี้ก่อนเลยมาอือหือ
เป็นไงพูดเอาปากกามาวงพูด
อือหืออือหือ
เป็นยังไงรสชาติ
เข้มข้นมากจริงๆอร่อยกว่าที่ไทยอีกอร่อยมากๆเลยเธอคำนี้จะมีไข่แดงด้วยจะมีไข่ต้มลงไปด้วยอือหืออือหืออือหืออร่อยอร่อยโคตรให้ดูกุ้งแช่น้ำปลาของเขานะคะโอ้โหโอ้โหกุ้งใสแบบโอ้โหใช้มือเลยละกันอันนี้โอ้โหเขาแกะอันนี้ออกหมดแล้วอะทุกคนเหลือแต่ตัวกุ้งแล้วว่าดูดิอือหือ
เผ็ดป่ะ เป็นยังไงอ่ะ
อืมอร่อยมากความกรึบกรึบอะอืมเล่า
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก
มึงทำไมกูต้องมากินสองรอบวะร้านเนี่ย
เต็มสิบ
<laughs> หักปะ
บวกสิบเลย
อร่อยจริงอ่ะ
คือถ้าร้านอาหารอันนี้อยู่ที่ไทยก็คงไปกินเพราะว่าอร่อยกว่าที่ไทย
ใช่ มันอร่อยกว่าที่ไทยจริงๆ mango เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆบอกว่าอะไร
แมงโก้
mango แบบอันนี้ไออันนี้อ่ะก็คลุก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 ร้านที่เราคุ้นเคยนะคะท่านผู้ชมว้าวว้าว
อื มโชว์โชว์หน่อยโชว์มือสักดอก
อืม <laughs> เอาตรงๆปะน้ำลายมันออกมาแล้วอะ
แล้วเขาบีบมะนาวด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยมะนาวสดเลยอ่ะอันเนี้ยโอ้ยดูดิ
ว้า ว ว้าว
เขาบอกมึงตื่นเต้นที่อะไรบายมะนาวแดง
<laughs> คนขายขำมากโอ้ เป็นไงบ้าง
อร่อย
เธอเธอเธอบอกไม่อยากกินเธอส่งมาได้แล้วอี
มะม่วงที่อร่อยที่สุดก็อยู่ที่
แอล เอ เธอเขาว่าไม่ต้องย้ายไปไหนแล้ว อือหือ อือหือย้ายอยู่นี่เหอะ
น้ำอยู่นี่เลยเอามะม่วง
อืม เกินไปอ่ะทุกคนอร่อยมาก
แต่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะพูดถึง
ที่นิวยอร์กสี่ไงอันนี้เจ็ด
สองร้อย
อือหือ ดีมากๆมะม่วงมันนุ่มมาก
อยากกินเยอะเดี๋ยวขี้
บอกกูอยากกินเยอะอืมก็เขาปากวิบกัน ทุกคนคะกำลังจะไปอะไรนะเธอ
เบเบ้ฮิว
Beverly Hills ไปนวดมาเป็นไงบ้าง
สบายมาก
ถือสิ
กลับไปเลย
แล้วก็เนี่ยไปสระผมมาแล้วนะคะ คุณพี่เขาม้วนให้
แล้วก็ความพีครู้ป่ะทำไมคราวนี้เขาใช้ไดร์หัวไอ้แก้มใช่ไหมเนี่ยเราก็ชอบมาก
ก็เลยขอซื้อต่อมา
ซื้อต่อมาเลย
เพราะว่าผมผมแก้วผมต่อเว้ยแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ถ้าไดเองที่บ้านนะแก้มเมื่อยมือมากนึกออกป่ะแต่อันนี้มันเป็นแบบ
แล้วอันนี้มันทำอะไรมันหมุนอัตโนมัติอ่ะ
อันนี้คือ เออไม่ไม่ใช่ออกมาแค่
แค่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็แห้งเลยซื้อต่อมาเลยแม่งเลยจบ
ดีไม่ไม่เช็คร้านเขามาเลย
เดี๋ยวเราจะไปท็อปช็อปตามใจคนดูเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปถามไปบอกท่านผู้ชมในทางบ้านก่อนตอนนี้ทุกคนงงแล้วเนี่ยพร้อมไหมคะสำหรับ คอนเทนต์ช็อปตามใจคนดูนะคะตอนนี้ของเรากำลังจะถึงสถานที่แล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านตื่นหรือยังคะ นี่นะคะก็จะเป็นป้ายเบเวอรี่เอ้ยเบเวอรี่อีกแล้วเบเวอรี่
อุ้ยดูดูตรงนี้เหมือนในหนังเลยอะ
โอ้โหโอ้โหชี้ใหญ่เลยวะชี้ใหญ่เลยวะเปิดม่านดิ
ซอยนี้เหมือนในหนังเลย ซอยนี้เหมือนในหนังเลยอะ
ใช่ต้องถ่ายรูปอะต้องมาเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้แบบเนี้ยทั้งถนนเลย สวยมากทุกคนดูดิ เหมือนในหนังเลยใช่
ใช่
เหมือนในหนังเรื่องอะไร
เบเวอรี่ฮิล เบเวอรี่ฮิล
ไม่ไม่ใช่นะมันชื่อถนน ตอนนี้นะคะเราถึงกันแล้วเธอเฮ้ยทุกคนคือมันเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งจริงเว้ยคือคือเราไปอยู่ไหนมา
เอาไงเข้าอะไรก่อน Hermès หรือว่าอุ้ยกูงงว่ะกูถามใครดีวะ
เอา Celine Celine หรือ Hermès หรือว่า Celine หรือว่า เอส แอล ก่อน
ไปฝั่งนี้ก่อนได้ไม่ต้องข้าม
อ่ะอ่ะงั้นเดินมาเดินมาเธอเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
จะทำอะไร
บอกแม่ก่อน
<laughs> จะบอกแม่ทำไม
บอกแม่ว่าถึงแล้ว
อ๋อแล้วถ่ายรูปส่งไปด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวหลงเขาจะได้ตามถูก
โอ้โห คุณย่ากับหลาน จะบอกว่าเมื่อกี้นะคะแก้มมีความถามท่านผู้ชมไปว่าคือเรากำลังจะเริ่มถ่ายเอ้ยเรากำลังจะถึงใกล้จะถึงแล้วทุกคนพร้อมที่จะที่จะเล่นหรือยังนะคะมีคำถามสองอันก็คือพร้อมมากกับยังไม่ตื่นแล้วมึงรู้ป่ะคำว่ายังไม่ตื่นมีคนโหวตด้วยมึงว่าคนที่โหวตนี่ตื่นหรือยัง อ่าเดี๋ยวมามาดูกันนะคะว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไง โอ้โห พร้อมนะคะ เก้าสิบสี่ ยังไม่ตื่น หกเปอร์เซ็นต์ ไปพร้อม ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เราจะถามท่านผู้ชมว่าร้านแรกที่เราจะเข้าไปเนี่ยเอ้ยอันดับแรกเราให้เราให้แก้มไปช้อปปิ้งก่อนหรือให้แก้มถ่ายรูปก่อน ตรงนี้เพิ่งถึงช้อปปิ้งหรือถ่ายรูปก่อนเลือก หลังจากที่เดินข้ามถนนดูลงดูร้านมาหมดแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านมีเยอะมากอุ๊ยอยากเข้าแล้วอ่ะ อ่ะโอเค ดูผลโหวตกันนะคะเพื่อนๆเอ่อผลที่ออกมาก็คือช้อปปิ้ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ถ่ายรูป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จบไปต้องช้อปปิ้งคำถามแรกเลย ไปร้านอะไรก่อน
ก็เราก็เข้าไปสิ
ไปผลออกมาแล้วนะคะ ก็คือให้ช้อปปิ้ง เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แต่ว่ามันช้อปปิ้งอะ ทีนี้คำถามต่อมาคือร้านที่จะเข้าเนี่ย คือร้านนี้ Celine หรือ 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 วาย เอส แอล ตรงนู้น ตอนเราจะเข้าร้านเนี่ยเราต้องใส่แมสแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้มาดูผลโหวตกันนะคะ อุ๊ย Celine หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว าย เอส แอล สามสิบสี่ เข้าเลย ตอนนี้นะคะ ปัญหาหลักคือเราจะเอาใบไหนดี แต่เขาชอบสีฟ้า สีฟ้าสวยเนาะ
อืม
ใบนี้หรือใบนี้
อืม
เมื่อกี้คำนวณราคามาแล้วประมาณเจ็ดหมื่นอะ
จริงอ่ะ
จริง เดี๋ยวไปถามท่านผู้ชมทางบ้านก่อน ตื่นเต้นนะ โอเค ตอนนี้นะคะ ลังเลระหว่างสองใบนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนว่าเบอร์ไหนสวยกว่ากันนะคะ เบอร์หนึ่งคือสีฟ้า สบายดู และเบอร์สองคือสีนี้นะคะ หนึ่งหรือสอง คือตอนนี้แก้มอะลังเลระหว่างระหว่างสีสีฟ้าอยากได้สีฟ้า แต่คนโหวตสีนี้เยอะมาก ทีนี้เดี๋ยวจะลองถามคำถามใหม่ เพราะว่ารูบี้เองก็กับแก้มก็เห็นเห็นไม่ตรงกัน เพราะแก้มชอบฟ้ารูบี้ชอบนี้ เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวจะถามคนว่าให้ซื้อสองใบไปเลยไหมหรือยังไง เชี่ยกูคิดถูกคิดผิดเนี่ยคนจะแกล้งกูปะ
ไม่น่ารอด
คนต้องเข้าใจนะว่าใบเดียวก็แพงแล้วอะนึกออกปะ
อืม
คนไม่น่าแกล้ง
หรือกูไม่ควรถาม หรือกูไม่ควรถาม
ถามเลย
สรุปก็คือไม่ถามดีกว่า เดี๋ยวเจ็บ <laughs> คำนวณเงินดูแล้วไม่ไหว ก็คือเอาใบนี้นะคะทุกคน ทำตามใจคนดูเลยเนี่ยนี่นั่งร้องไห้อยู่นานมากเลยรู้ปะเพราะว่าชอบใบสีฟ้ามาก มันน่ารักมาก
จริงดีว่าสวยกว่า
เฮ้ย เอาไงดีอะเธอกูยังตัดสินใจไม่ได้อะ
ก็ถามคนดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่าแบบให้เลือกอีกทีนึงเออแบบ
เออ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 ว่าแก้มชอบสีฟ้ามากโอเคถามอีกรอบ เพื่อนจะบอกว่าคือใจอ่ะชอบสีฟ้ามาก คือสีฟ้ามันน่ารักมากนะเว้ย มันสวยมาก แล้วมันเป็น new collection มันเป็นสีใหม่เลยนะคะ แต่ว่าคะแนนโหวตอ่ะคือทุกคนโหวตสีนี้ ก็เลยจะถามว่าสีนี้มันสวยจริงๆใช่ไหม มันควรจะเอาสีนี้จริงๆใช่ไหม หรือว่าไปเอาสีอุ้ยทุกคนว่าไง ทุกคนคนช่วย <laughs> มึงคนช่วยกู นี่ค่ะเพื่อนๆ มึง blue blue yes โอเค เฮ้ยเธอ
ไปขอบคุณคนเลย
มึงกูจะทำไงดี กูต้องไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนก่อนไปแก้บนน่ะ
ไม่งั้นเราจะสุ่มสุ่มสุ่มแจกของให้คนที่กด
กดบลู
เออ ขอบคุณใช่
เออ
เออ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 โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกของนะคะ จะบอกว่าเกมนี้สนุกมากเดี๋ยว
ใครตื่นเช้าใครตื่นเช้าก็ได้ไปเลย
เนี่ยใช่ เดี๋ยวแก้มจะออกไปข้างนอกแล้วก็สุ่มเลยตรงนั้นเลย แล้วใครได้ก็จะบอกเลย
เออ
นี่น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักใช่ไหมกำลังคิดว่าจะซื้อด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีครีม
อ่า
เออกับฟอนต์สีดำทีเนี้ยเดี๋ยวจะไปถามคนว่าเอาสีไหนดี ใส่แบบขึ้นคงขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยได้ปะ
ใช่
โอเคเรารู้เรื่อง เสื้อหนาวค่ะเพื่อนๆตัวต่อมานะคะ เสื้อหนาวจะมีสีชมพูตัวนี้นะคะ น่ารักมากดูดิ กับสีครีมตัวนี้นะคะ basic basic เอาสีอะไรดีจ๊ะ เชิญโหวตมาดูผลกันค่ะ เสื้อหนาวนะคะ เพิ่งถอดไปเมื่อกี้เลย ตื่นเต้นมาก ตอนนี้คือเดี๋ยวมันจะปิดแล้วด้วยต้องรีบแล้วนะคะเพื่อนๆอุ้ยตายห่า ตอนนี้คะแนนเท่ากัน อุ้ยคะแนนออกมาแล้วค่ะ แต่เฉียดฉิวมากเลย สีชมพู ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สีครีม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉียดฉิวอะแต่ว่ามันสวยทั้งคู่เลยเนาะอุ้ยแต่สีครีมมันสวยนะมันมันใส่
สีชมพูสวยกว่า
สีครีมมันใส่ได้กับทุกๆรอบทุกที่แล้วมันก็ไม่เบื่อ แต่คนโหวตสี
กูเห็นมึงใส่ไม่เกินครั้งหนึ่งพี่อะไรอ่ะ
โอเคโอเคโอเค อ่ะ
ห้าสิบสองค่ะ ต้องจ่ายตังค์แล้วตอนนี้ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ หมดไปแสนสามร้านแรก ไปร้านต่อไปของเธอไปร้านเลยของร้านเธอเลย
ร้านกูเหรอบัตรกูรูดไม่ได้แล้ว
อาเมนไง ทุกคนบัตรรูดไม่ผ่านแล้วตอนนี้เงินหมด แต่ไปร้านอะไรต่อ
ไปดูกางเกงโปโลแล้ว
อ่ะวิโปโลอีกแล้วเธอ
ไปซื้อกางเกงสีขาวไม่มี
เออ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 ตอนนี้นะคะหรือได้รับเราเลนนะคะลูบี้จะไปเอากางเกงสีขาว อันนี้ไม่ต้องถามอะไรมากเพราะว่ากางเกงสีอื่นทุกสีของมันอะซื้อหมดแล้วยกเว้นสีขาว มันไม่มีไงช็อปช็อปที่อื่นไม่มีสีขาวใช่ปะก็เลยจะมาตอนแรกจะมาถามว่าจะเอาสีอะไรสรุปไม่ต้องถามเพราะมีทุกสีแล้ว ทุกคนเสื้อให้น้องหมูยอน่ารักมากเธอ
อืม
เยอะไม่เอาเหรอ
อืมอย่ามาบอกซื้อให้โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวบอกไปซื้อให้เหรอ
ใช่เนี่ย
ใช่เนี่ยโบโลของแท้เลย
อย่ามาซื้อให้อ่ะมาซื้อให้ทุกสีเลยลูก
โอ้ เธอเนี่ยมีมีตัวนี้ก็น่ารักด้วยดิใส่ใส่ใส่ออกมาแบบเนี้ยเนี่ยมันจะอุ่นๆแน่ๆเลยแล้วมันยืดได้สุดเลยดิ
หนูก็ต้องโดนฟันนะคะรู้ไหม
<laughs> แลกกันเหรอแลกกับโดนฟัดเหรอทุกคนมาร้านถัดมาแล้วนะคะเฮ้ยมันใหญ่อ่ะใหญ่ไปอ่ะใช่ไหม
ก็ไปขอไซส์เล็กไงให้เลือกสีอ่ะ
อันนี้เล็กสุดแล้ว
สามสิบสามสิบแปดเหรอ
สามสิบสอง
เหรอ
ใช่มันใหญ่ไปปะใหญ่ไปปะเธอ
ก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะ
ได้เหรอ
ได้
เนี่ยตอนนี้กำลังถามคนอยู่ให้คนช่วยช่วยบอกว่ามันใหญ่ไปเปล่าถ้าใหญ่ไปก็ไม่เอาแต่ถ้า
ไม่ได้ใหญ่ไปคือดูที่ดูที่มือมันก็ไม่แขนไม่เหลือแล้วก็เสื้อหนาวก็ประมาณนี้ใช่
ถ้าเพื่อน ก็คือใส่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรอ คนบอกว่าได้อะเอาไงอะขาวหรือดำมามาดูฟังฟังผลพร้อมๆกันมาจริงๆอะมันมีสามสีมีขาวมีดำแล้วก็มีชมพูมาท่านผู้ชมผลออกมาขาว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ะดำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไว้จัดไป
ได้จริงใช่ไหมไม่ได้หลอกกูใช่ไหมเออเพื่อนๆไม่ได้หลอกกูใช่ไหม
ได้
มันไม่ได้ใหญ่ไปจริงหรอ
เอาเดี๋ยว
แล้วจะใส่ไปไหน
ก็ค่อยว่าไงมันหนาวได้อยู่แล้วในออฟฟิศอะเดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้หนาวเลยเพื่อจะใส่เสื้อตัวนี้ คนขอพูดนิดนึงนะคะ จะบอกว่าคือแก้มอ่ะจะมีอันนี้เป็นของขวัญพิเศษนะไม่ไม่ได้มีให้ทั่วไปนะคะ คือแก้มจะให้รางวัลคนที่ตื่นเช้ามาโหวตแล้วก็โหวตสีฟ้าช่วยแก้มนะคะ คนนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวแก้มจะขึ้นแชทไว้ให้น่ารักมาก ทุกคนเมื่อกี้นะคะ สุ่มไปให้เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้โชคดีที่ได้ของรางวัลของฝากจากอเมริกานะคะ ใน challenge ก็คือช็อปตามใจคนดู เดี๋ยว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 ไปหาของขวัญมาก่อนนะคะ ว่าจะส่งอะไรไปให้ เดี๋ยวจะขึ้นแชทให้คือแก้มอะนั่งอ่านแชทแล้วก็คือจริงๆแก้มสุ่มนั่นแหละสุ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปแบบพิมพ์ message มาพอดีคือบังเอิญก็ถึงบอกว่าเขาโชคเขาโชคดีมากจริงๆนะคะ แล้วแก้มก็ไปนั่งอ่านเขาคือเขาแบบน่ารักมากถึงกับขั้นที่แบบว่าเอาสอง account ว่ามีกี่ account ไป เชี่ยแรงเกินนะเธอ <laughs> ตกใจมาก
Excuse me, y'all YouTubers?
Yes
What's your, what's your channel?
ทำไมที่นี่เขาดู เธอเขาขอ channel
Huh?
How you know?
Huh? Cause I'm a YouTuber too.
Yes.
อ๋อ
Oh.
Hey, what's up, y'all?
โอเค
<laughs>
<laughs> How you
Hey, what's up?
do?
Oh, snap!
<laughs>
Wow.
One
Where,
What's your channel?
million
huh?
What
What's your channel?
Oh,
channel เดี๋ยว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 เธอเธอดิ
where you guys from?
Thailand.
Thailand แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ channel เขาขอ
Oh, wow.
channel เขา
I'm from um New York.
New York.
อ๋อ
Okay. We just came from New York.
Yeah. But I'm just getting that started. I don't have that much subs though.
เขาเห็นเราถ่ายถือกล้องพอดี
But everybody hit that subscribe button. If you understand what I'm saying, hit that like button.
เออ <laughs>
We going crazy. This is my YouTube.
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปให้
Yeah.
โอเค
Yeah, all right, bye, man.
thank you
What's your name? What's your
เออ
<laughs> แก้มแก้ม
แก้ม
and Ruby
Gab and Ruby? Y'all have a couples channel?
yes yes couple
Okay, okay. What's your Instagram? I'm gonna follow you guys on Instagram.
โอเค
Wow, from Thailand? That's crazy.
Yes.
<laughs> And we met in California.
<laughs>
All right, all right, bye.
บ๊ายบาย เออ น่ารักอะเธอ ได้เพื่อนใหม่มาหนึ่งคน นี่ช่องเขานะคะ เดี๋ยวขึ้นช่องให้ นี่หมื่นสาม follower แล้วเขาก็ทำ challenge แบบ เฮ้ย challenge น่ารัก แล้วก็กด
เดี๋ยวจะให้เขาไอ้
subscribe เขาไปก่อนหนึ่ง
ใช่แล้วจะเชิญเรามาเชิญเขามาออกช่องเรา
เชิญเขาออกช่องเราแล้วก็พูดภาษาอังกฤษให้เขาสอนภาษาอังกฤษตัว
ใช่ ใช่
เอ้ยกลับมาเรื่องของเราก่อนก็คือนะผู้โชคดีคือคนน้องคนนี้นะคะเดี๋ยวแก้มจะขึ้นแชทให้ก็คือเราคือแก้มมาส่วนใหญ่ปกติแล้วว่าถ้าสมมติทำกิจกรรมอะไรอยู่เงี้ยแก้มจะชอบไว้ไปเว้ยเพราะว่าเพราะเราไม่ว่างพิมพ์ใช่ปะเออเดี๋ยวหาของขวัญก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาบอกในอินสตาแกรมนั่นแหละส่งให้เนาะแต่วันนี้กำลังจะไปอีกช็อปนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปกูชิใช่ปะกูชี่หรือว่าหลุยหลุยเลือกหรือต้องไปถามคน
กูเลือกมั่ง
เออเอามึงเลือกเลยเลือก
นั่นแหละข้างหน้ากุชชี่
กูชี่ใช่ไหมโอเค ให้รูบี้ซื้อบ้างนะคะรูบี้มันไม่อยากซื้อเต็มทนละ มาแล้วค่ะช็อปช็อปกูชี่ที่ว่ารูบี้อยากได้รองเท้า มันถามว่าคู่นี้สวยไหม แก้มก็เลยแบบมี choice ว่าอันนี้หรืออันนี้ดีสองอัน ยากแล้วว่ะกูชอบอันนี้ กูชอบอันนี้ อันนี้ใส่แบบสองข้าง เฮ้ยสวยอยู่ ถ้าถุงเท้าออกอ่ะ เอ้ยได้ ผ่านผ่านรูบี้แล้วค่ะทุกคนรองเท้ามันจะซื้อ นางอ่ะชอบสีฟ้ากับสีส้มนี้เพราะนางต้องแต่งตัวแบบ clean clean นางก็เลยอยากสีรองเท้าแบบนี้ใช่ไหมแต่มันมีสองสีเพื่อนๆว่าไง เอาสีฟ้าโลชั่นอันใหม่หรืออันนี้ธรรมดาอันนี้ มาทุกคนมาลุ้นผลกัน มาลุ้นผลผลเป็นยังไงของตัวเองไปดูเอาเองเลย
ไอ้เหี้ย
สวดมนต์ยังจิ้มเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันสีน้ำตาล ว่าของกด
เอาของมึงไปลง
เอาของมึงไปโหวตยัง เอาของหมูยอเอาของทุกสิ่งทุกอย่างไปโหวตเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไอ้ลูวี่มึงอดแล้วมึงอดแล้วมึงต้องเอาสีน้ำตาลแล้วลูวี
เฮ้ย ฟ้าส้มสีฟ้าส้มเฮ้ยสี่สิบแปดแล้ว
่ เธอมันมันไปไกลแล้ววะมันมันไปไกลแล้ววะเครียดปะ
ทำไงดีวะเนี่ย
ทำยังไงต้องซื้อไหมไหนลองใส่สีน้ำตาลให้ดูดิอ่ะอ่ะลองใส่สีน้ำตาลก่อนเพื่อความปัง
เอาอยากได้สีฟ้า
ไม่ใช่ไปใส่ให้เขาดูก่อนว่ามันแย่แค่ไหนเร็วๆจะถามคนเร็ว้ๆอ่ะ
โอ ย
เฮ้ยจริงๆได้
ไม่ได้
ถามคนอีกรอบไหม <laughs> โกงมากเลยวันนี้ มันนั่ง refresh ไม่หยุดเลยว่ะ มันอยากได้สีฟ้า มึงนั่ง refresh มึงต้องการคะแนนตีคืนเหรอฮะ
มันกำลังมาอยู่นี่ไง
นี่ไงอะ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
แต่ว่าเว็บแรกที่เปิดอ่ะคือมันห้าสิบห้าสิบนะเว้ย
เออสีฟ้าเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ยความรู้สึก
ก็สีฟ้าชนะไง
ยังยังยังไอ้มึงหลอกกูมึงหลอกตัวเองละมึงหลอกตัวเองแล้ว
ไม่ใช่คือเธอถามเขาไม่ใช่เหรอว่าสีไหนไม่ควรซื้อ
ฮะ มึงมึงเปลี่ยนคำถามกูได้ด้วยเหรอ ฮะ
สมองไม่ค่อยดี
สมองไม่ค่อยดี
หูไม่ค่อยดีเหรอ
เออ
ผลเป็นเอกฉันท์ จัดไปค่ะ <laughs> ล่อสีน้ำตาเล่านำกติกา
โอเค
ทำไมซึมอ่ะบอกเขา
อ่า six yes
เขาไปเอาให้เราครับท่านผู้ชม
six no ไม่ใช่กู sick กู sick กูปวดหัวแล้ว
กูปวดแล้ว
กู sick แล้ว
เธอเป็นไร <laughs> โยกใหญ่เลยอ่ะอยากได้สีฟ้าเหรออยากได้จริงใช่ไหม ซื้อให้ก็ได้อ่ะงั้นเขาซื้อให้โอเคไหมเธอซื้อคู่นั้นไปเขาซื้อคู่นี้ให้เธอ Happy Birthday อ่ะ เอาไหมถ้าไม่เอาจะเปลี่ยนใจจะกลับไปเก็บแล้วนะหนึ่ง สอง
สอง
<laughs> เอาอีก ไปบอกเขาไปเอาไซส์หกต้องซื้อให้นะคะร้องไห้มากแต่อันนี้ต้องซื้อนะตามกติกาเธอต้องซื้อเพราะว่าอันนี้สวยเหมือนกันเธอต้องซื้อถามผู้คนแล้วผู้คนเลือกแล้ว ยิ้มและยิ้มและ <laughs> เป็นไงล่ะเพื่อนๆนี่ โดนไปสองคู่แบบงงมาก
โอ๊ยแล้วแล้วกูใช่เรื่องต้องมาเสียตังค์ให้มึงไหมกูงงเนี่ย กูต้องซื้อให้มันเพื่ออะไรวะ กูยังงงอยู่เลยวะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตัดสินใจว่าจะไปบาลองบาลองคือตรงข้ามหรือจะไปวาเลนติโนโหเยอะจริงโบเตก้า
ทำอะไร
เดี๋ยวจะหยิบเสื้อใส่เลยหนาว ไม่ค่อยเลยใช่ไหม น่ารักไหม
น่ารักมากๆเลย
คือข้างนอกหนาวมากมันไม่ใช่เหอะอยากจะใส่ก็ใส่ไหน
หนาวจริง
มึงต้องอธิบายข้างนอกหนาวมาก อุ้ยเสื้อเสื้อเสื้อใส่แล้วอุ่นมาก แบบโคตรพอดีเลยอ่ะ แล้วน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยเห่อะเลยอ่ะตลกว่ะ <laughs> ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยอ่ะ ทุกคนหาวะกูก็เป็นคนแบบนี้แหละ โอ้ยหนาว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 
เอาเสื้อหนาวมาสิ
เสื้อหนาวอยู่ในโอ้โหจะใส่ใส่เสื้อหนาวกู
ใช่อเล็กซานเดอร์
โอ้โหโอ้โหรู้จักยี่ห้ออีก อ่ะใส่เร็วๆ เนี่ยเสื้อกูแทนที่กูจะได้ใส่ก่อน จบนี่ช็อปชาแนลยังไม่ได้ไปเดินเลยอ่ะ อีกหลายอันเลยนะเนี่ย ถ้างั้นนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปพรุ่งนี้ไหมมาพรุ่งนี้เหรอ เดี๋ยวหาวันก่อนละกันต่อ แล้วก็ continue ต่อกันไปเลยเป็น อี พี สอง เดี๋ยวต่อไป อี พี สอง เจอกัน โอ้ยทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ หมดเงินหมดทรัพย์หมดสิน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดทุกอย่าง ก็คือเงินก็คือปลิวว่อนว่อนว่อนออกนอกประเทศไปเลยแบบงงๆ แล้วเมื่อกี้เว้ยพีตรงอีฉันก็ได้ซาวเสียงเพิ่มแบบแกล้งๆว่าอยากให้มี อี พี สองไหมมี คนโหวตเวอร์มาก ใครจ่ายมึงโหวตแล้วใครจ่าย ถามทำไม จะเล่าให้ฟังว่าแบบ cushion เว้ยทาตั้งแต่เมื่อเช้าทุกคน เชื่อไหมว่า cushion โจวิน่าเนี่ยอยาก present มากว่ามันทนมาก ทนอย่างนี้ไม่พอแล้วผิวสวยอย่างนี้ทั้งวันอะ
แก้มแต่งแต่เช้าออกจากบ้านไปทำคอนเทนต์ ไปโดนแดดถ่ายรูปทั่วทั่วทิศสารประเทศก็คือ
กลับบ้านมาเดี๋ยวแกจะเช็ดให้ดูนะ เช็ดตรงคิ้วอะมันจะแบบ cushion มันจะหลุดหายไปแหว่งๆเห็นปะ นี่คือแบบมหัศจรรย์มาก คืออยากให้ทุกคนลองมาก ใครใครใคร love รองพื้นมาแล้วอะตัวนี้ต้องยิ่งกว่า พูดจริงๆการันตีมากเลย แล้วแบบสีอะทำมาหกเฉดเลยนะ แล้วผิวก็คือสวยฉ่ำทั้งวันนะเห็นปะแล้วสีไม่ drop เลยอะทับใจปะทับใจ นี่ รู้เรื่องปะ สุดปังมาก แล้วก็จะบอกว่ามื้อเย็นเมื่อเมื่อวานเอ้ยเมื่อเย็นที่หายไปอะแก้มไปกินสเต็กมานะคะ เป็นสเต็กเนื้อพรีเมียมที่สุดที่เคยกินมาตั้งแต่เกิดมา เป็นสเต็กที่แบบมูลค่าแบบสามหมื่นสี่หมื่นอะร้านดังระดับโลก แล้วคือเขาจัดอลังการงานสร้างมาก แล้วคือหน้าก็โคตรใส วิตามินซีของเรานะคะ จะเปิดขายแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ packaging นะ อันนี้เป็นตัว test ทุกคนดูดิ เอามาขวดนึงอะจะหมดแล้วอะเนี่ยหยุดเลยแค่เนี้ยอีรูบี้อีเวมาใช้ของฉัน คนดูดิ หน้าใสมากดิไม่มีรอยบ้าบออะไรเลยอะเหลือแต่แบบสิวผดเหงื่อปกติทั่วไป มี feel แบบขึ้นปกตินึกออกปะเออแต่ว่าความใสของรอยอะมันหายไปเลย มันไม่ได้เป็นสีเข้มข้นโคตรๆนะเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามได้นะคะใน Instagram นี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่าอาวีน่านะคะ ตอนนี้ก็คือจดเครื่องหมายการค้าได้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ผลิตขายแล้วแหละ เพราะว่าอย.เยอะได้หมดแล้ว ทุกอย่างตอนนี้คือผลิตเท่านั้น หลับฝันดีไปแล้วค่ะนอนแล้วนะคะ จะบอกว่าวิวตอนคืนทุกคนมันดีมาก คือแบบมันโรแมนติกมากเลยอะมันเห็นวิวทุกอย่างทุกสิ่งแล้วอยู่สูงมาก คืออยู่สูงแบบกว่าชาวบ้านเขาเลยอะวิดีจัง ไปนอนแล้วนะคะ ฝันดี good night ค่ะ ก็จะเป็นช็อปตามใจคนดู อี พี สอง
อี พี เมื่อวานคือปิดเร็วมากก็เลยต้องรีบ
มาอีกที อี พี นี้นะคะ ทุกคนบัตรเครดิตก็คือวงเงินเต็มเวอร์ บัตรรูดไม่ได้เว้ย เชี่ยอย่างอายอะ ลุงอยู่ตรงนี้ปะเอองั้นขอขอขอยืมสักสองร้อย
ยืมมาสามร้อยดอลลาร์
ยืมคนขับรถ
เออบอกพอหรือเปล่าพอหรือเปล่า